สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงสุขบัญญัติ 10 ประการ และความสำคัญของสุขบัญญัติ 10 ประการกันนะคะ สุขบัญญัติ 10 ประการ คือข้อกำหนดที่เด็กและเยาวชน รวมทั้งประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย เพราะผู้ที่ปฏิบัติตาม จะเป็นคนมีสุขภาพดีทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม ปฏิบัติได้ดังนี้ 1. ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด คือการอาบน้ำทุกวัน หรือตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้น ถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น จัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย 2. รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี เลือกใช้ยาสีฟันและฟลูออไรด์ หลีกเลี่ยงการทานลูกอมลูกกวาด ตรวจสุขภาพช่องปากและฟันอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง 3. ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย คือล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้ง ก่อนและหลังการเตรียม ปรุง และรับประทานอาหาร รวมทั้งหลังการขับถ่าย 4. กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด 5. งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ 6. สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น คือการให้ทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้าน สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรปรึกษาหารือและแสดงความคิดเห็นร่วมกัน เผื่อแผ่น้ำใจให้กันและกัน และจัดกิจกรรมสนุกสนานร่วมกัน 7. ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท ระมัดระวังป้องกันอุบัติภัยที่อาจเกิดภายในบ้าน เช่น เตาแก๊ส ไฟฟ้า เป็นต้น 8. ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี 9. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ คือการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพออย่างต่ำ 8 ชั่วโมง 10. มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เช่น กำจัดขยะภายในบ้านและทิ้งขยะที่รองรับ หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อทุกท่านได้ปฏิบัติตามสุขบัญญัติ 10 ประการนี้ รับรองว่าสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยมาเบียดเบียนแน่นอน